มีพานท้ายตรงนี้ เลเวลสาม
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เขายิงใส่ฉันงั้นเหรอพร้อมแล้ว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload
กำลัง reload กำลังสแกนพื้นที่
กำลังยิงต่อสู้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังโดนยิง
พบศัตรูกำลังสู้กับศัตรูศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลัง reload กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน กำจัดศัตรูแล้ว ฉันถูกยิง ศัตรูถูก
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
ทั้งทีมถูกกำจัด
กำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะ ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล
กำลังโดนยิงไม่ไม่ไม่มีอีกทีมอยู่ พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
อยู่ฉันถูกยิงมีหลายทีมโจมตี
เจอศัตรูกำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้ว
มีคนยิงมาที่ฉัน น็อกดาวน์หมู่ ประทานพลังแห่งการมอง skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload
กำลังขว้างระเบิดพบศัตรู
คือผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ถึงเวลาที่เราจะสู้ดีด้วยนะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราทั้งหมดอยู่ในวง safe zone แล้ว ดีมาก
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
Care pack
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
วางฐานกระโดดแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
กำลัง reload
โยมีเครื่องสร้าง item กำลังลงมาสู่พื้น
กำลัง reload
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น มีประตูปิดอยู่ที่พบศัตรู ฉันชำระ
Ultimate พร้อมแล้ว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน จงเชื่อในมหาเทพ มีคนสู้กับศัตรู ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำจัดศัตรูศัตรูที่ทรงพลัง มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
กำลัง reload
กำลัง
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
มีโดรนพยาบาลนะ ถ้าคุณต้องการ อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
หยุดใช่ วางฐานกระโดดแล้ว
ไปทางนี้กันเถอะ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลัง reload กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลัง reload มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload
ฉันถูกยิง กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ฉันถูกยิงพบศัตรู กำลัง reload ฉันทีมของเราคือผู้นำสถิติสังหารใช้ผู้ต่ำต้อยของเหล่าเทพ มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
กำลัง
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน กำลัง reload
มีเครื่องฉีดยาตรงนี้
กำลังทำเครื่อง
มีใครต้องการกระสุนพลังงานไหม มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลหนึ่ง มีแม็กยูอัลติเมทพร้อมแล้ว
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลังรักษาเอ้ยนี่มันนานเกินไปแล้ว
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
ให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมา
โอ้ไม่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 มีทีมอยู่
พบเป้าหมาย เราในทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม ไปเลยพูดทักทายสิ
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload
พบศัตรูฉันถูกยิง ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ลุยแล้วนะ
รอบที่สอง
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
เราทั้งหมดอยู่ในวง safe zone แล้ว ดีมาก
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆศัตรูนั่น
เจอศัตรู ฉันถูกยิง
กำลังยิง
กำลัง reload
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้ เลเวลสาม
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังสแกนพื้นที่
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
ฉันถูกยิง ฉันถูกยิง ฉันคือ Blood Hunter ฉันกำลังชาร์จเกราะ มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน ประทานพลังแห่งการมองเห็นมีคนยิงมาที่ฉัน ศัตรูถูกน็อกแล้ว อยู่ในการต่อสู้
กำลังขว้างฐานกระโดด
กำลัง reload มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังรีบมีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสามเจ๋งเลยมีกล่องเสบียงตรงนี้
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ฟังนะเราอยู่กระจายกันเกินไปนิด ดูแผนที่ด้วย ฟังให้ดี ฉันกำลังถูกยิงใส่
มี care package กำลังส่งมา
Care package เจ๋ง
ฟังนะ ฉันกำลังถูกยิงใส่
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอมีอีกทีมอยู่ กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
กำลัง reload
รอบที่สาม
Ultimate พร้อมแล้ว
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เราอยู่ในวง safe zone นี่หมดแล้ว
กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้ เราไปอีกรายแล้ว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
เจ๊ร่วงแล้ว
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม
ฉันถูกยิง กำลังสแกน
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอมีอีกทีมอยู่ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงกระจายกันเกินไปนิด
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ เห็นนั่นไหม ฉันจัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ
กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้วกำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม กำลัง reload
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาเริ่มล่า ประทานพลังแห่งการมองเห็น
อีกสิบวิวง safe zone จะหดลง
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
เราอยู่ในวง safe zone แล้วงั้นเหรอโธ่ฉัน
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมา
วางฐานกระโดดแล้ว โย่มีเครื่องสร้าง item กำลังลงมาสู่พื้น เหลือแค่สองทีมเท่านั้น
ฉันกำลังชาร์จเกราะ มีพานท้ายตรงนี้ เลเวลสาม
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง reload
ประทานพลังแห่งการมองเห็น ประทานพลังแห่งการมองเห็น
มีกระบอกล้นแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม skill ultimate พร้อมแล้ว น็อกแล้วหนึ่งรายกำลังยิงต่อสู้
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังโดนยิง
กำลัง reload กำลังสแกนพื้นที่ ฉันมีการต่อสู้กำลัง reload
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังยิงต่อสู้น็อกแล้วหนึ่งราย
กำลังพักรักษาตัว อยู่ในการต่อสู้
เขาโจมตีกำลังโจมตีเรานี่แหละคือสไตล์เรา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวงกำลังโดนยิง
น็อกดาวน์ มีคนยิงมาที่ฉัน มีหลายทีมโจมตี
มี care package กำลังส่งมา
มีแค่ ของขวัญจากเหล่าเทพ
โอ้สิมีศัตรูนั่นถูกซอยร่วงแล้ว